สวัสดีครับ วันนี้พบกับโดมอีกรอบที่ Chery RMA กัลปพฤกษ์นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมาก ผมจะมารีวิวตัว Chery V ยี่สิบสาม ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แล้วทีนี้ ผมจะมารีวิวชุดแต่งที่ลูกค้าคนนี้ แต่งอะไรบ้าง ก็อย่างที่เห็นลูกค้าแรปสติกเกอร์ทั้งคันเป็นสีชมพู ลูกค้าเป็นผู้ชายนะ แต่ลูกค้าตะมุตะมิหน่อย นะครับ ก็เป็นสีชมพูพาสเทลนะครับ ก็เป็น จางๆประมาณนี้ แต่ก็สวย ตรงกระจังหน้าลูกค้าก็แรปเป็นสีฟ้า เพื่อให้ตัดกับสีชมพูนะครับ ก็เด่นเลยแล้วก็สวยงาม ไม่ได้จบแค่นั้น ด้านข้างตรงที่ครอบไฟเลี้ยว ก็แรปเช่นกัน นะครับ แล้วก็ ตรงที่จับประตู สุดท้ายแล้วด้านหลัง ข้างหลังตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ ปีก ปีกมั้งประมาณนี้ เออ แต่ลูกค้าที่รู้จัก Chery V ยี่สิบสาม ก็น่าจะพอคิดออกอยู่ ตรงนี้ก็แรปเป็นสีฟ้าเช่นกัน แรปน้อย แต่ว่าพอมาเป็นสีฟ้าตัดกับตัวสีชมพู มันก็ค่อนข้างที่จะเด่น เลยครับ ทีนี้ที่เด็ดสุดเลยที่ลูกค้าทำคือผมมองแล้วผมนึกถึงไอติม ไม่ก็โอริโออะไรประมาณนี้ คือตรงล้อแม็ก ลูกค้า ใส่เป็นตัวล้อเดิมไม่ได้ทำอะไรเลย เพียงแค่ว่าลูกค้าใส่ที่ครอบพลาสติกมาเพิ่ม ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ก็ตัดกับสีดำสวยงาม แล้วก็ เราทำให้เรานึกถึง ไอติมสตรอเบอรี่แล้วก็ใส่โอริโอ อะไรประมาณนี้ <coughs> ครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจ Chery V ยี่สิบสาม อยากทดลองขับ หรือว่ารับรถจากที่อื่นไปแล้ว แต่อยากแต่งเพิ่มก็สามารถ โทรมาทักมาหรือว่าแวะมาหาน้องโดมได้ที่ Chery RMA กัลปพฤกษ์หรือว่าเดี๋ยวผมทิ้ง contact ไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ